อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เรายังคงอยู่ในโปรรอมฎอนค่ะ ยาวๆกันไปเลยนะคะ ชิ้นนี้กำไลเพชรแถวค่ะ คุณคุณที่ชอบใส่กำไลนะคะ พ้องเสียงกับคำว่ากำไร ก็ลองพิจารณาดูค่ะ ว่ามีพลังบวกในชีวิตเพิ่มขึ้นได้อีกเป็นกองเลยนะคะ ชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จัดโปรค่ะ ลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม เจ็ดจุดสองหก กรัม วงในนะคะ วัดจากด้านซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนค่ะ ถ้าเป็นข้อมือก็นะคะ ถ้าเป็นสร้อยข้อมือก็อยู่ที่ สิบหกจุดห้า เซนค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมด หกสิบแปด ตังโดยประมาณนะคะ แล้วก็น้ำโดยประมาณก็คือ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ ล็อกจะเป็นหัวเข็มขัดค่ะ ก้านจะเป็นหลอดนะคะ หลอดแบบนี้เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าก้านหลอด เวลาเราใส่นะคะ ก็จะไม่มีเขาเรียก เอ่อ เหงื่อใครคราบแป้งอะไรต่างๆตกเข้าไปนะคะ ถ้าเป็นท้องท้องปลิงที่มีร่องนะคะ แบบนั้นเนี่ย เอ่อ โอกาสเกิดขี้ไคลรอยคราบนู่นคราบนี่จะมีเยอะนะคะ ถ้าแบบนี้เนี่ยสะดวกค่ะ ดูแลง่ายค่ะ เวลาใช้งานก็จะอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะคะ เขาจะแบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ปุ๊บแบบนี้เลย น่ารักน่ารักค่ะ ชิ้นงานน่ารักนะคะ เพชรสวยค่ะ เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะ ท่านใดชอบ ทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนที่แกะสลักความรักเอาไว้นะคะ Love always รักรักตลอดไป ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จัดโปรค่ะ ลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เรือนทองเป็นทองขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักชั่งรวม สามจุดสองเจ็ด กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสอง เพชรแท้เพชรสวยนะคะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ ขาวๆอย่างนี้เลยนะคะ หันข้างก็ขาว ทองขาวด้วยนะคะ อ้วนๆดีนะ แน่นๆดีค่ะ วงนี้แน่นดีนะคะ คุณดูสันขอบแหวนนะคะ แน่นดีค่ะ ท่านใดที่ชอบนะคะ ทักได้เลย น่าจะเป็นงานแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง แต่เราไม่รู้จักว่าชื่อเขาแบรนด์อะไรนะคะ เพราะว่ามีตอกมีอะไรแล้วเพชรสวยมากเลย ดูไกลๆนะคะ ไฟดีค่ะ ไฟดี Love always รักตลอดไปยืนยันคำมั่นสัญญานี้ กับเพชรแท้ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนปลอกมีดจูบิลี่นะคะ จูบิลี่ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ โอ้โห คุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ ชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะคะ จัดโปรเหลือเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท มีที่นี่นะคะ จูบิลี่ถ้าเดินเข้าช็อปก็หมื่นขึ้นแน่นอน ชิ้นนี้น้ำหนักก็ดีด้วยนะ สามจุดเจ็ดเจ็ด กรัมด้วยค่ะ โอ้โห เหมือนได้เพชรฟรีเลยนะ ทองขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ น้ำหนักชั่งรวม สามจุดเจ็ดเจ็ด กรัม และไซส์แหวน ห้าสิบหกจุดห้า เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ ห้า ตังค์ หนึ่งเม็ด น้ำโดยประมาณคือ เก้าสิบเจ็ด จูบิลี่หายห่วงเรื่องความสวย คุณดูความขาว ขาวจั๊วะเลยนะคะ ราคาโปรอยู่ที่นี่แล้วนะ นี่เห็นไหมคะ ขอบแหวนอะไรก็หนาดีค่ะ หนาๆ มีตอกจูบิลี่ มีตอกโค้ดนะคะ ตรงนี้จะเป็นโค้ด แล้วก็จะมีตอกจูบิลี่อยู่ตรง ตรงนั้น ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอจะเห็นเห็นนะคะ นี่เลย แหวนหน้ากว้าง พอใช้ได้ค่ะ ไม่ได้กว้างมากนะคะ กำลังสวยค่ะ หน้ากว้างแหวนนะคะ โดยประมาณอยู่ประมาณนี้ค่ะ เกือบเกือบครึ่งเซนค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ ไซส์ ห้าหกจุดห้า นิ้วกลางได้ นิ้ว นิ้วชี้ได้นะคะ หญิงก็ได้ ชายก็ได้ค่ะ ห้าหกจุดห้า เป็นไซส์ที่ดีเลย โอ้โห จูบิลี่หลักพันนะคะ ทักได้เลยค่ะ คุ้มมาก ยังมีอีกหนึ่งวงนะคะ ชิ้นนี้แหวนเพชรจูบิลี่เช่นเดียวกัน ราคาส่งอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ค่ะ จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ทองขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสองสอง กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดกลางเม็ดละประมาณ หก ตังค์นะคะ แล้วก็บริวารเม็ดละประมาณครึ่ง ครึ่งตังค์ สี่เม็ดนะคะ รวมทั้งหมดนี้โดยประมาณคือ แปด ตังค์ค่ะ ขาวมาก จูบิลี่สวยมากนะคะ อ่า เดินเข้าช็อปไปราคาไปไกลกว่านี้เยอะ อันนี้จัดมาให้ในราคาสุดคุ้มค่ะ แล้วก็เป็นชิ้นงานโมเดิร์นนะคะ คุณเห็นไหมคะ จะเป็นเหมือนเป็นถ้วยนะคะ เป็นโถรูปเนี่ยค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ จะมีข้างล่างนี้ด้วย เนี่ยค่ะ รูปแบบงานโมเดิร์นนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ ชิ้นงานเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ กระเป๋าเขาก็จะมีการแกะลายทำให้เพชรดูใหญ่ขึ้นค่ะ เพชรจูบิลี่สุดๆอยู่แล้ว สวย มีตอกจูบิลี่นะคะ แล้วก็จะมีตอกโค้ดค่ะ นั่นนะคะ พอจะเห็นนะคะ ต่อมาเรามาใส่ให้คุณดูค่ะ ชิ้นนี้ใส่นิ้วกลางได้นิ้วนางได้นะคะ ไซส์ห้าสาม ราคาหลักพันค่ะ แปดพันห้าร้อย ค่ะ โอ้ จูบิลี่แท้ เดินเข้าช็อปไปไกลกว่านี้เยอะ ใครต้องการความคุ้มค่า ทักมาได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเหมาะกับท่านที่อนุรักษ์นิยม การเก็บฝีมือขึ้นงานโบราณนะคะ เป็นงานเก่า เดี๋ยวนี้การขึ้นเรือนแบบวิธีเก่า ที่ใช้ขึ้นมือนะคะ เขาเรียกว่าวิธีการขึ้นมือ น้อยลง น้อยลง น้อยลงแบบใจหาย น้อยลงแบบวูบวาบนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะใช้เป็นการฉีดกัน เขาเรียกว่าแว็กซ์นะคะ ขึ้นรูปด้วยการแว็กซ์ แต่อันนี้เป็นงานมือค่ะ และไพลินสวยๆเลยนะคะ จะเป็นไพลินทรงเม็ดแตงค่ะ ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท เรือนทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดแปด กรัม น้ำหนักคุ้มแล้วนะคะ แล้วก็ไซส์แหวน ห้าสิบสาม พลอย สวยเลย ไพลินเขาจะเป็นสีออกหวานๆหน่อยนะคะ สีหวานๆค่ะ ไม่มืดนะคะ ไพลินสีไม่มืด ด้านข้างแกะลวดลายแบบนี้ อย่างนี้คืองานมือแน่นอนนะคะ เป็นงานขึ้นมือค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ กว้างโดยประมาณคือครึ่งเซน ห้าสิบสาม ใส่ได้ทั้งนิ้วกลางนิ้วนางนะคะ ก็ใครที่นิ้วใหญ่ก็ลองใส่นิ้วกลางค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ กว้างดีด้วยนะคะ ข้างหลังก็กว้างดี แล้วก็เป็นทรงมนด้วยนะ เห็นไหมดูตรงนี้ค่ะ สวยค่ะ งานสวย แกะลายเนียนด้วยนะ เป็นลายไทยค่ะ ฝีมือแบบนี้เดี๋ยวนี้หายไปอย่างวูบวาบค่ะ บอกได้เลย ถ้าคุณชอบเก็บพลอยเก่าแล้วก็ฝีมือขึ้นเรือนทองเก่าๆนะคะ พิจารณาแหวนไพลินวงนี้ได้เลยค่ะ สีก็ไม่ทึบไม่มืดด้วยนะคะ แล้วก็ไฟล้อแสงดีมากเลย วันนี้จบลงแล้ว ห้า รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ